พอมันยากตอนแรกปุ๊บ ตอนมาที่นี่ก็รอจดทะเบียน สามีก็จะต้องไปนัดที่อำเภอนะ ไม่ใช่แบบวีซ่าแต่งงานผ่านแล้วคุณอู้สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ว่าจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทย กับจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเยอรมัน จดที่ไหนจะดีกว่ากัน เดี๋ยวเราจะบอกข้อมูลตรงนี้แล้วคุณก็ไปคิดเอาเอง ว่าคุณจะจดที่ไหนดี สำหรับเราเนี่ยเราทำวีซ่าแต่งงานแล้วเราก็มาจดที่นี่ เราเอายากก่อนแล้วเราก็ค่อยง่ายนะคะ แต่ว่าคุณก็ลองฟังดูแล้วกัน แล้วคุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณอยากจะง่ายก่อนแล้วค่อยยาก หรือยากก่อนแล้วค่อยง่าย หรือฟังก่อนแล้วค่อยไปจดว่าจะตัดสินยังไงนะคะ เราจะเอ่อเอาข้อมูลมาแล้วก็จะอ่าน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปมันจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะอ่ะสำหรับการจดทะเบียนที่ประเทศไทย เป็นทางเลือกที่ยอดฮิต เหมาะสำหรับคู่ที่แฟนมาหาที่ไทยบ่อย หรือวางแผนจะจัดงานแต่งที่ไทยอยู่แล้ว ข้อดี ฝ่ายไทยไม่ต้องเตรียมเอกสารเยอะ คือผู้หญิงไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ คือใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสูติบัตร จดเสร็จในใบคอรอสองและคอรอสามเนี่ยทันที สามารถเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อและนามสกุลที่อำเภอได้เลย และก็ประหยัดค่าแปลเอกสารฝ่ายไทยในช่วงแรก มันดูง่ายกว่า มันไม่ได้ยุ่งยาก ส่วนข้อเสีย แฟนต้องไปขอใบรับรองโสดจากประเทศเยอรมัน มาเพื่อขอใบอนุญาตสมรสที่สถานทูตเยอรมันในไทย ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็เข้มงวดเช่นเดียวกัน แต่มันจะง่ายกว่านะคะ และหลังจากนั้น และหลังจากจดแล้วเนี่ยต้องนำใบสำคัญการสมรสไปแปลและก็รับรอง เพื่อนำไปแจ้งที่เยอรมนีอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสองประประเทศสำหรับการเอามาจดที่ประเทศไทยก็มีข้อมูลประมาณนี้ มันเหมือนมันจะง่ายอ่ะสำหรับข้อสอง จดทะเบียนที่ประเทศเยอรมัน ทางเลือกสำหรับคนเน้นชัวร์ ก่อนที่เราจะไปจดที่นั่นได้เราก็เดินเรื่องวีซ่าแต่งงาน ซึ่งมันจะสกรีนผู้ชาย ของคนเยอรมันทั้งหมด มันมี ซึ่งถ้าจดที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ก่อนที่เราจะทำวีซ่าแต่งงานมาเนี่ย เขาก็จะสกรีนผู้ชายแล้วล่ะ ว่าเขาสามารถเอาเรามาได้ไหม มันอะไรได้ไหม เขาจะเช็คก่อน คือมันอาจจะใช้เอกสารเยอะ แปลเยอะ แต่มันจะชัวร์ อันเนี้ย มันจะยาก แต่ว่ามันจะชัวร์นะคะ คือเหมาะสำหรับคู่ที่ฝ่ายหญิงมีพื้นฐานภาษาเยอรมัน พอใช้ได้ คือต้องสอบ อาร์ หนึ่ง ก่อนไง แต่ว่าพอใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ เราก็ลุยอย่างเดียวนะคะ หรืออาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีแล้ว แต่ว่ามาอาจจะเป็นวีซ่าอื่นนะคะ ข้อดีสำหรับทางเลือกที่มาจดทะเบียนในประเทศเยอรมันก็คือ หนึ่ง สถานภาพทางกฎหมายในเยอรมนีนี้มันมีผลทันที เช่นสิทธิประกันสุขภาพแล้วก็ภาษีนะ ข้อต่อมาคือไม่ต้องเสียเวลาแจ้งเรื่องย้อนหลังที่เยอรมันอีก เพราะว่าเรามาแต่งที่นี่แล้ว ข้อสามได้รับสิทธิประโยชน์ในฐานะผู้อยู่อาศัย คือมันได้รับสถานะผู้อยู่อาศัยทันทีเลย สำหรับการมาจดในประเทศเยอรมัน ข้อเสีย เอกสารเยอะค่ะ เราก็ต้องเตรียมมาจากที่นู่น everything หลายสิ่งอย่าง ซึ่งฝ่ายไทยต้องส่งเอกสารไปให้ศาลเยอรมันตรวจสอบอย่างละเอียด มันก็จะใช้เวลานานแล้วก็ค่าธรรมเนียมสูง ข้อต่อมาคือต้องมีพื้นฐานภาษาเยอรมันส่วนใหญ่ขอ อาร์ หนึ่ง อันเนี้ยมันก็จะไม่รอดกับตรงนี้แหละ เพื่อให้เพื่อใช้ในการยื่นขอวีซ่าไปจดทะเบียน มันก็ต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะคะ เออ มันมันก็นะ นะคะ คือสรุปจากการที่เรามาอยู่เยอรมัน สิบสอง ปีเนี่ย ถ้าคุณอยากเร็วและง่ายในช่วงเริ่มต้น จดที่ไทยจะดีกว่า แล้วค่อยทำเรื่องวีซ่าติดตามมาทีหลัง เร็วและง่าย แต่ไม่ได้การันตีว่าจะอยู่กันยืด แต่ถ้าอยากมั่นคง ถูกต้องตามระเบียบของเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย จดที่เยอรมนีดีกว่า แม้มันจะยากตอนเตรียมเอกสาร แต่จะสบายใจในระยะยาว อย่างเรา เราเลือกมั่นคงและถูกต้องตามระบบเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันก็จะต้องยากต้องเรียนหนังสือในประเทศเยอรมัน ในประเทศไทยก่อน สอบให้ได้ คือมันต้องเลือก อย่างเราเนี่ยเราเลือกยากก่อน คือมันก็ต้องเรียนแปลเอกสาร เดินเรื่อง คือมันยาก ยากทั้งหมดแหละ แปลใบเกิดพ่อแม่ทะเบียนบ้านมันแปล อย่าเปลี่ยนชื่อเยอะ มันจะจ่ายแพง พอมันยากตอนแรกปุ๊บ ตอนมาที่นี่ก็รอจดทะเบียน สามีก็จะต้องไปนัดที่อำเภอนะ ไม่ใช่แบบวีซ่าแต่งงานผ่านแล้วคุณโอ้สบายแล้ว บางคนอยู่สามเดือนเขาก็ไม่จดนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว อันนี้ก็ระวังนะคะ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเอายากก่อนแล้วค่อยมาง่าย หรือจะเอาง่ายก่อนแล้วค่อยมายาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณรักกันจริงเนี่ย มันจะยากหรือจะง่าย คุณก็จะไปรอด คุณก็จะได้ไปต่อนะคะสำหรับเรื่องการจดทะเบียนที่ไหนดี อันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ กูจะยังไงดีวะเนี่ย สุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย